เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องมีอยู่ว่าแม่และทางสำนักงานต้องไปจัดบูธและเข้าประชุมในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บี ไอ ที อี ซี บางนา แต่ทางสำนักงานของแม่ถูกจัดให้เข้าร่วมงานวันที่ สิบสาม สิงหา ซึ่งพวกเราเลยเลือกเดิน ทางกันเข้า สิบสอง สิงหาคม ประมาณ สิบโมงเช้า เราและน้องสาวก็ติดสอยห้อยตามแม่ไป เพราะแม่อยากให้เป็นเพื่อนกับ สิบสอง ชั่วโมงที่เดินทางด้วยรถตู้จากขอนแก่นถึงกรุงเทพ เป็นช่วงเวลาที่ลำบากมาก ขาเข้ากรุงเทพติดมาก จราจรเป็นอัมพาต เพราะคนเดินทางกลับจากต่างจังหวัดพอดี โรงแรมที่อ่านรีวิวแล้วรีวิวเล่าแบบดีบดี หลายดาวที่จองไว้ก็มี แต่ก็ป่วยการเมื่อมาถึงบางนาในประมาณสี่เกือบห้าทุ่ม ฝนตกหนัก ถนนน้ำท่วม มองไม่เห็นทางอีก จะไปโรงแรมที่จองไว้ก็ไปได้ เพราะฝนตกหนักมากขี่เลยพากันตัดสินใจว่าจะหาโรงแรมแถวที่ไบเทคนอนเลยละกัน ตื่นเข้ามาจะได้ไปง่าย รถไม่ติดเท่าไหร่ ลืมบอกไปค่ะ มีสมาชิกไปกันหกคนมีเราน้องสาวแม่ลุงที่ทำงานแม่ นาที่ทำงานแม่และคนขับ เมื่อขับรถวนหาโรงแรม โรงแรมแล้วโรงแรม เมื่อคนขับรถเลี้ยวเข้าโรงแรมนั้น เราพบถึงความวังเวงมาก รถจอดที่หน้าทางเข้าไปเคาน์เตอร์หน้าโรงแรม แม่นำไปเจรจากับพนักงานเพื่อ ถามว่าห้องพักว่างไหมคำตอบคือ ว่าง ดังนั้นเลยจัดแจงยกกระเป๋าลงมา และให้คนขับรถเอารถไปจอดให้เรียบร้อยค่ะ เราเปิดสองห้อง โดยห้องเป็นเตียงคิงไซส์หนึ่งเตียง และเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียง โดยแยกเป็นลุงที่ทำงานแม่บวกคนขับรถ และห้องเรามีแม่น้องสาวและน้าคือ ตั้งแต่ทางเดินเข้าไปที่ห้องพัก โคตรสกปรก ดูแย่มาก่อ ร้างมาก เหมือนประสบการณ์หนังผีที่เคยดูมา เริ่มพรั่งพรูเข้ามาในหัวใจ แต่ต้องบอกก่อนเราเป็นคนไม่กลัวผีนะ เลยไม่ได้อะไรมากมาย แค่มีที่นอนให้นอนก็พอ พรุ่งนี้ก็เข้า พนักงานโรงแรมพาไปที่ห้องพักนึกภาพตาม เป็นรอบสี่เหลี่ยม ห้องพักจะติดกรอบ แต่มีที่ว่างตรงกลาง แล้วไม่มีหลังคา ฝนตกพรำๆเลยล่ะทีนี้ เศษฝนกระเด็นติดประตูห้อง พร้อมทั้งมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ไส้เดือน กำลังจะไต่ลอดเข้าประตูห้องเข้า แต่เดชบุญ พนักงานคนนั้นเอาเท้าเหยียบไส้เดือนแล้วเตะทิ้งไป พวกเราเลยรับเข้าไปในห้องและปิดประตูล็อก เพราะบรรยากาศข้างนอกจากจะวังเวงแล้ว พนักงานยังซาดิสเหยียบไส้เดือนอีก ตัดมาที่ตอนเปิดประตูเข้าห้อง เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป บอกเลยกลิ่นห้องอับมาก ด้วยความที่ถึงดึกต่างคนต่างง่วงนอน แต่ก็อยากอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายให้สะอาดจะได้นอนสบายบาย เรากับน้องถูกเนรเทศให้นอนเตียงเดี่ยว เราก็ตัวเท่า น้องก็ตัวโตกว่าวัวนิดหนึ่งนอนคนที่เป็นปลาป๋อง ส่วนแม่กับน้านอนเตียงใหญ่คะ ด้วยความที่แปลกที่เราเลยสำรวจห้องนิดหนึ่ง ดูเตียงสะบัดผ้าห่ม เปิดตู้เสื้อผ้า และที่สุดท้ายที่เข้าไปดูคือ ห้องน้ำ โอ้โหทานผู้ขม ห้องน้ำเดินเข้าไปแล้วแทบ ซึ่งคะ ไม้ทีกั้นห้องขาด ปลวกกัด สายไฟอะไรไม่รู้ระโยงระยายบนเพดาน ไม่กล้าใช้เครื่องทำน้ำอุ่น เพราะกลัวไฟรั่ว เฮ้อ เมื่อเห็นสภาพห้องน้ำ เลยตัดสินใจไม่อาบน้ำนอน ล้างหน้าแปรงฟันเฉยๆ พอเงยหน้ามองก็เห็นสองคนนอนอยู่เตียงข้างๆ ใครวะ มาบิดกอกแก๊กกอกแก๊กประตู คนจะหลับจะนอนนะ ตอนแรกนึกว่าแม่ หรือไม่ก็น้าไปเข้าห้องน้ำ พอเงยหน้ามองก็เห็นสองคนนอนอยู่เตียงข้างๆ เราเป็นคนชอบนอนคว่ำคะ เลยเงยหน้าหันมองไปอีกทางของประตู ทางห้องน้ำ เป็นผู้หญิงผมสั้นใส่ชุดเสื้อยืด ขาสั้นสีอะไรไม่รู้คะมันมืด แต่ด้วยสายตาขึ้นกับความมืด เลยพอเห็นว่าแต่งตัวยังไงกำลังบิดลูกบิดประตูห้องน้ำแก๊กแก๊กอยู่อย่างนั้น และแล้วเธอก็บิดสำเร็จและเดินเข้าไปในห้องน้ำพร้อมประตูโด้งแกรกอื้อหือค้นมาเปิดได้ตอนครูตีนนะ อยากเซอร์ไพรส์ตุลสี ด้วยความที่เราสลึมสลืม เลยไม่ได้ตกใจหรือสนใจอะไร คือตอนนั้นง่วงมากค่ะ จริงๆนะคะ เราเลยตัดสินใจพลิกตัวมาอีกทาง ซึ่งจะเป็นการนอนหงายแบบเต็มรูปแบบ และทำให้เราตกใจอีกรอบ เมื่อมีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดกระโปรงนั่งก้มหน้าอยู่ เก้าอี้ตรงข้ามกับเตียงเรา โอ้โหแม่เจ้า ถามว่าตอนนั้นกลัวไหม บอกเลยว่าง่วงเชื่อไหมคะ เราเจอแบบนั้นไม่รู้ว่าด้วยความบ้าอะไร เราไม่สนใจอ่ะ เอนตัวลงนอนตอนเราก็ตื่นก่อนเพื่อน ไปล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดแล้วมาปลุกน้องสาวแม่และนา เมื่อทั้งหมดเริ่มมีสติจากการตื่นนอนหมดแล้วนะก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่นาจะเจอเมื่อคืนให้ทุกคนในห้องฟังกัน นาเล่ามา เมื่อคืนตอนดึกตอนดึกอยู่ดีอยู่ดีก็รู้สึก เหมือนปวดหัวเหมือนใครไม่รู้มากดกดหัว เลยลืมตาขึ้น พบว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกดหัวตัวเองอยู่ นาช็อกมาก นารีบคว้าผ้าบนหัวนอนที่น้าเอามาด้วยมาใส่ แล้วหลับตาสวดมนต์ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไป น่ากลัวมากจนเผลอหลับไปเอง ไอ้เรานั่งฟังก็เลยขำ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เราเจอเมื่อคืนให้น้าฟัง ทุกคนขนลุกมาก แม่ก็บอกเหมือนกันว่ารู้สึกเหมือนมีใครมาเดินรอบห้องทั้งคืน เราเลยบอกทุกคนว่าอย่าไปกลัวเลย เขาคงมาขอส่วนบุญ เขาไม่ได้มาทำอะไรซะหน่อย พูดจบเราเลยนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขา และเมื่อทุกคนทำการกิจของตัวเองเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมอันแสนน่ากลัวนี้ให้เร็วที่สุดทันที ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำเสนอรายการดีๆ มานำเสนอท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณมากครับ